ไม่รู้สิมือตกยังไง แล้วก็ไม่ได้เล่นเขา
<laughs> เป็นจังหวะพี่มันอยู่ที่จังหวะด้วยแหละไปอยู่ชัยภูมิดีของดีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ แย่มันก็แย่ยาว
ข้างหน้าตัวเนี่ยสามตัวเนี่ยหอนาฬิกาเนี่ย
ผมเบ นด้านข้างก่อนนะ
สามตัวนะ
ครับเหมือนโดดไม่ถึง
ไม่ใช่ที่เดียวกันคนละที่
นะหาปืนแป๊บ
เห็นข้างหลังเห็นหลังเข้า โดนจริงมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน อืม
เนี่ย
อืมเออ ใช่
มันยิงกันเองเนี่ย อืม
อยู่ไหนวะพี่ ข้างบนเหรอ
ไหนเดี๋ยวนะ ผมก็หาไม่เจอ
นะพี่นัน
ผมก็ยิงมั่วอยู่เนี่ย เห็นเพื่อนยิงแต่เรายิงไม่ทันเพื่อน ยังไม่ได้ปืนชาร์จด้วยแหละ
เนี่ย เพื่อนโดนเพื่อนโดน
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
อยู่ข้างล่างข้างล่างซ้ายมือ แมนแมน แมน
ไม่ทันไหมโอเค เพื่อนเพื่อนมียาเปล่าเพื่อนมาเอายาที่นี่เพื่อน เอายาที่นี่อ่ะ เพื่อนอ่ะเราไปไหน นี่ยา มีกล่อง
ข่าวสารเนี่ยพี่แอน
ครับเอาเลยเก็บก่อนเลยเดี๋ยวผมหาเอาลูกกระสุนกันหาไม่เจอ เอ๊ะทำไมผมยิงล้มสองตัว ได้ตัวเดียว สงสัยไปกดออก
ผมเยอะ
เจอลูกปืน M79 เก็บมาให้ผมได้ไหมพี่นัน
ครับครับได้ครับ
ผมเล่นของหนักแล้วไปพรุ่งนี้
เจอตัวเหรอเพื่อนยิงอ่ะ
รอดแหละไม่ได้
เดี๋ยว
ตรงไหนพี่
ไม่เห็นผมไม่เห็นหาไม่เจอมองไม่ทันเพื่อน
อยู่ตรงพี่เหรอ
ไม่เห็นเพื่อนยิงตรงทางขึ้นไอ้ มีบ่า ภูเขา
บีบอ่ะ
อื
มันบอก
ม
เขตปลอดภัยลดลง
อืม
ไปวิ่งอะ
อะไร
เราไม่ไปเราจะไปโรงงานไหม
แมม ไปได้พี่เออ
ซิกโรงงานดีกว่า
แมมไปโรงงานมา โตอะไรเนี่ย
สัญชัย ที่นี่มีอะไรบ้างให้เก็บ
ปิดขนมปัง
ไม่ได้เปิด
ไม่รู้
นะจริงนะ เรียบร้อยครับ
พี่ยิง M79 ใช่ไหม
ดาวหนึ่งที่ เจอ M79 ไป กระเป๋าสามสองใบครับผม
เก็บเลยเพื่อนเก็บเลยกระเป๋า3เราได้แล้ว โอ้โหนี่ SMG ล้วนเลยคนนี้
กระเป๋าสามโคตรเยอะอะ
ขออัพเกาะก่อนเด้อ
กระเป๋าอะ
กระเป๋าควย
เอา3เยอะ
โคตรเยอะสามสี่ใบเลยอะ
<laughs> เพื่อนได้กันหมดยังนี่ เดี๋ยวหากระสุน
ได้หมดแล้วดูแล้วได้หมดแล้ว
AR ก่อน เพื่อนเก็บยาหมดเลย
เนี่ย
เพื่อนใช้กระเป๋าเลยเพื่อนก็กระเป๋า3แล้วโอ้แสดงว่าเก็บของเยอะ ปึ๊บเก็บนะคุณครับ
ได้ขาจับสามไหม
ผมได้ขาตั้งแล้วพี่ พี่ได้จับ3เหรอ โอ้มัสเซิล
อยากได้ปลายปืน
เนี่ยพี่ไปปืน3ไปปืนมัสเซิล3ใครยังไม่ได้เอ่ยอยู่ตรงทางปั๊มแก๊ส
ปลายปืนกับปะโคก
ลงไฟฟ้าเหรอ
ได้อยู่ลงไฟฟ้า
แล้วเราวิ่งอ้อมๆขึ้นเขาเล่นเหมือนแรงไปแล้วกันซ้อมแรงไปในตัว
ได้ ซ้อมแรงไปด้วย
อ๋อโอเค
ฟังฟังเลยดิ อันนี้ซ้อมแรงซ้อมลงแรงก่อน เหมือนวอร์ม
เอ๊ะทำไมคนมันตายในขณะที่เราไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เหมือนลงแรงไง ลงแรงนี่ตายช้าเอาช้าเอา
แรงนี่เดี๋ยวไปเจอคนอยู่ได้ พี่ถ้าเจอสเปซบอกผมด้วยนะ เอายาไหม
โอเคครับ
สนใจเอายาไปอ่ะ อ่ะนี่สเปรดอยู่ในส
เออ
เป็น
เปรด
เฮ้ย ว่าผมน่ารักโอเค
หมวก3ตรงนี้ใครได้ยัง
เก็บมาเลยพี่
ผมเก็บแล้วพี่มันใส่ได้แค่อันเดียว หมวก3ลงเนี้
ตรงไหนอ่ะ
ยลงเนี้ยลงที่ผมอยู่พี่วิ่งมาที่ลงนี้ นี่
มันคือ
หมวก3หมวก3
ผมได้
หมวก3อ๋อเหรอเพื่อนได้ยังสัญชัยแม่มได้ยังหมวก3หมวก3ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ครับครับ เบอร์3นะครับผม
จ้า
ป่ะ วงไปไหนนี่ ไปริมน้ำ ขึ้นหาดไป
คือน้องเราอยู่
อ๋อ สัญชัย
แม้แชมป์อยู่ตอนเนี้ย
ที่คน
โอเค
อ่ะมีเสียชีวิตอีก
ใช่
มันยิงมันไม่ยิงนะคนเดียว
รอบนี้ มันจะมีแต่บอทไม่ใช่หรอกเพราะว่าตอนก่อนเข้าชื่อมันขึ้น
ใจ
ตรงนี้เหลือสี่คน ของเราสี่รวมเป็นแปด
ขึ้นป้อมตรงหอคอยให้ได้ยึด
อืมเบอร์เกอร์ เกมคนไทยเหรอผมมีสปอนเซอร์ คนไทย
บังเกอร์นั้นหนึ่ง แล้วก็ขนมตรงที่ที่ หาซื้อ
อืม
เหลือตีเดียว
นี่ค่ะ
ตีตัวสุดท้ายวงเบลเลอร์
น่าจะเป็นที่เดียว
ป้อมนี้น่าจะเป็นป้อมชัยภูมิ
ใครอุ้ยอุ้ย
เพื่อน
โดนเหรอ
ไปลองฟัง
คืออะไร
สามตัว
เป็นมือ เป็นมือ
อ้าวเจอแล้วพี่มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงส้วม
ตรงไหน
ส้วมตรงทางลง ตรงใกล้ๆผมเนี่ย ทางลงจากพีคลงมาจากไอ้โรงเล็กอะไอ้โรงอะไรนะลืมไปละ โรงคล้ายๆไอ้ตรงที่มาจากคาตัวตัวเดียว
กี่ตัวเนี่ย
เจอละนี่ไง
เจอละเจอละเจอละ ตายตาย
แตกแตกแตกแล้วมั้ง ยิงไม่ยิงมันโดนแต่ถังเอ้ย
โดนไม้ตัว บอกเบรมาเลย
นี่นี่นี่อยู่นี่
ตายไหม
บ้านไม้บ้านไม้วิ่งตาม สัญชัยไป ในส้วมเหรอ ตายไปแล้วเพื่อนเก็บ ไปยึดป้อมนี้ก่อน
ไอ้ตัวอ่ะ
ใช่ ไม่ใช่ตายหมอกล่ะ
เดี๋ยวยิงเลี่ยงแป๊บ เออ
เล่นหรอ
อยู่ไหนอะ ผมว่าใต้สะพานแน่เลย
เป็นไปได้ นั่นนะ อ๋อเพื่อนเรา โน่น โน่นโน่นโน่นอยู่ใกล้ๆกับไอ้โรงไฟฟ้า
แล้ว ต้องทำอะไรเลย